ไพ่ love เห็นไหม love เปิด oracle ไพ่ love ก็ได้ love เลย เขารักคุณเลยอะ Attraction คุณเป็นคนที่รักตัวเองมาก ๆ แล้วเขาเลยชอบนะ energy เป็นไปได้ว่าสี่เหรียญก็หมายความว่าหนึ่งเขาหึงหวงก็ด้วยส่วนหนึ่งส่วนที่สองเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วเขาชอบคนที่รู้จักดูแลตัวเอง take care ตัวเอง เอาความรู้สึกของตัวเองก่อนนะ ไม่ได้แบบ ถ้าคนที่ไม่รักตัวเองเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่มันอึดอัดนะคะ อยู่ใกล้หรือว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่ดีเนี่ย เขารู้สึกว่ามัน progressive what you need on closure issue moving on แต่ทำไม เขามองว่าเขาชอบที่คุณเป็นคนที่คุณอาจจะเพิ่ง เขาอาจจะรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับคุณว่าคุณอาจจะเป็นเห็นหน้าอ้วนๆอีกแล้วนะคะ ไม่อยากให้เห็นหน้าหมอเลย คือเขาอาจจะรู้เรื่องราวของคุณคร่าวๆว่าคุณเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังมาเสียใจนะคะ เรื่องความรักแล้วกำลังจะ move on อะไรอย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าคุณ move on ได้ไวเหมือน heal ตัวเองได้ดี แล้วก็ move on ได้ไวแล้วมันเป็นเพราะว่าคุณรักตัวเองเป็น แล้วเขามีความรู้สึกว่าตรงนี้แหละที่เขาประทับใจที่เขาชอบนะ ที่เขาชอบ เอ๊ะกองแรกโค้ชเปิดไปกี่ใบวะเนี่ยเอ้ยหมอเปิดไปกี่ใบนะ deck แรก ไม่รู้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมเขาอยากเดทกับคุณเขาอยากชวนคุณเดทมากเลย หลงไหลรูปร่างหน้าตา เจอตัวจริงนี่จะไม่ยิงทิ้งซะเลย <laughs> หมอล้อเล่นนะคะหยอกหยอกคนกองสองอาจจะหน้าตาดี อาจจะหน้าตาดี เนี่ยเห็นไหมโอ้อยากแต่งงานเลยอะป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 ะไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา อือหือไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อือหือดูดิ wedding เลยนะคะ ไม่ธรรมดา นอกจากมีไพ่รักนะ แล้วก็ยังเขาอะอาจจะเพิ่งซึ่งเราสลับกันเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่ง move on ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็อยากจะเดทกับคุณ คุณนี่คือ choice แรกที่เขาอยากจะเดทด้วยก็เป็นไปได้ หลังจากการที่เขาแบบอกหักเสียใจแล้วก็เพิ่งจะ move on ได้เนี่ยนะ เนี่ยอยากจะเดทกับคุณคนแรกเลย อยากจะโอ้โห wedding เลยอะอยากจะสวมแหวนเลย อยากจะชวนแต่งเลยนะกองสองดูดีมาก มีชาติตระกูลโอเคปะผ่านไป ไป นี่ขนาดถามแค่ energy แค่ว่าใครคิดถึงเราแค่นั้นนะ โอ้โห มาเต็ม ค่ะน่ารักมาก อ๋อตอนนี้ อุ้ย ตอนนี้หมอเจ็บ เอา แบบนึงนะคะ น้ำหกน้ำหกน้ำหก ไฟเกือบดูดตาย น้ำหกน้ำหก โอเค หมอก็ว่าแล้วทำไม เอ้ยโค้ชว่าแล้วทำไมโค้ชเจ็บเจ็บพุงนะคะ เจ็บพุงไม่ใช่อะไร คือโอ้ยเจ็บแผลผ่าตัด คืออะไรรู้ปะเพราะว่าลืมเอาหมอนดัน <sighs> ที่นอนมันแบบโดนซื้อมาแล้วโดนหลอกมันเนี่ยนะมันยวบเลยเห็นไหมคะ คุณเห็นกันไหมนะคะ1,800โอ้โห800ยังเสียดายเลยน่าด่ามันมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังจะพูดถึงเรื่องราวนี้ไม่จบนะคะ มีลูกเล่าให้ลูกฟัง มีหลานเล่าให้หลานฟังนะคะ อ่ะกองที่3ไปดูกันค่ะว่ามีค่ำคืนนี้มีใครคิดถึงคุณค่ำคืนนี้มีใครคิดถึงคุณ กองที่3นะคะ เนี่ยซื้อของในเน็ตมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ1,800นะคะโอ้โหซื้อมา บ้าบอนะคะ บ้าบอกันเลยทีเดียว ซื้อมาแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็น เดี๋ยวๆอันนี้ไปดันให้เขาหน่อย นะคะนี่ก็เป็นการอ่านไพ่ในมิติใหม่เหมือนกันนะคะThe bed the bed the bed and pick a card <laughs> หรือว่า pick a card in the bed <laughs> pick a card in the bedroom นะคะ